วันนี้เป็นครั้งที่59ตรงกับวันที่7มกราคม2569ข้าพเจ้านายพิรศน้อยเฟซบุ๊กนุกพิรศน้อยพระหัต7 8ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพระุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์เรียบูชาแต่องค์พระความมัธยีเทวราชองค์ปสมเสด็จนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินนามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนไัยคุบาจาระเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป1บวโชโจุมนุมเทวดาสมบนดาจักรวาลสุอัตราคัจันดุเทวตา สัทธามังโมลิลานเจสักสุนตุสักโมกตังสเคกะเมจลูเพคิริศิกาและเจเดจันดาริเขวิมาเนธิเปรเถจะคาเมตะลุวะณะขานีเกห์วัตถุไม่เคกต่ภูมามใจยันตุเทวาชลทะละวิสเมยะกขะคันตพนนาคาตีนทันตาสานิเกายมุนิวะระวะเจนังสาธุโเมสุนตุธรรมสโนาคโรอิยมปัตันตาธรรมสโนาคโรอิยมปัตันตาธรรมสโนาคโรอิยมปัตันตา สองบุตรสวนนมกงคาสิทธิาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามบุตรโสัจจกิริยาคาถานนติเมสารังอัญญพุทโธเมสารังวะรังเอเตนะสัจ่าวเชนะโสติเมหตุสัพพทาณติเมสารังอัญญังธรรมโมเมสารังวะรังเอเตนะสัจ่าวเชนะโสติเมหตุสัพพทาณติเมสารังอัญญสังโฆเมสารังวะรังเอเตนะสัจ่าวเชนะโสติเมหตุสัพพทา สี่บทสวดมหาข้าิโกนาโถที่อทิการคถามหาค้าิโกนาโถอธายะสัมภะปานินำบุเรตวะพรมีสภาปโตสมโพธิมุตมังเอเตนัสจาวชนะมาหุตูสมบุปัตวามหาขาาิโกนาโถหิตายักสัมภะปานินนบุเรตวะพรมีสภาปโตสมโพธิมุตมังเอเตนัสจาวชนะมาหุนตูสมบุปปัตวา มหาการลุนิโกนาโถสุขายะสมภพปานิรามบุรีตวารปรมีสภาปโตสมโพธิมุตังเอเตนะสจวชนะมาหุตุสมบูปัตถวาห้าบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวเมฟรังเอกังสมัยงพระกวาสเกสุวิหารติขปีละวตสมิงมหาวเนมอาตาภิกขุสังเขนะสถิงปัญจมเิหิภิกขุสติหิสเปวะอรหันเตหิตทัศหิจลโลคัาทุหิเทวตาหิภูยนะ สนิปริตาหุ่นติพักวันตังทัศนายยะภิกขุสังคัญฉัตรอาลโคจัตุนังฟราวาสกายิกานังเทวนังเอตเถระโหติออยังโขปะควาสกเกสุวิหะติกาปิลาวตุสุมิงมหาวเดมะอาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญญามะเดเหิภิกขุสตเตหิสะเปเหวะอรันตีหิทัศหิ เจรโลคธาตุเหตุเทวทายาปุยนะสันนิปฏิตาหุนติพระวันต่างทัศนายาภิขุสังคัญจายานุนะมัมปีเอนะพระวานเทนุกมามาอุปสรรคพิทวาพัะคนโตสันติเกปเจกาคาดาภาพเสยยามติอัลโคตาเทวตาสยถาปินามาพละวาปุริโสสมัยทังวาปางภาษาเลยยะภาษาทิตังวาปางสมินชัยะเอวาเมวาฟุดาวาเสสุเทเวสุอันทรหิตาพัะคนโตปุระโตปัตุระหังสุ อาตาโคตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเททวาเอกมันตังอะถังสุเอกมันตังทิตังโหเอกาเทวตาพระขวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปนสุเมงเทวัคยาสมาคตาคารมะอิมังธรรมะสมัยยังทะกิตายะวะอปราชิตงสังคติอาโคอราเทวตาพระขวันโตสันติเกอิมังกระดังอภาสิตัตระพิกวรสมาถหังสุจิตังอัตโนอุชุคมะกังสสสารถิวันเนตานิขะเหตวาอินทริยานิอุระคันติปันิตติ อาตาโคอปราเทวตาพระควรโตสั of of นติเกอิมังขะดังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปรีขังอินทขีลังโอหันจะมะเมชาเตจารันติสุธาวิมลาเจขุปปาฟุตันตาสุสูนาคติอาตาโคอปราเทวตาพระควรโตสันติเกอิมังขะดังอภาสิเยเกจิพุทังฝรังนาคตาเสนาเตคมิสันติอปายภูมิงบายัมานุสังเดหังเทวะขยังปริปุเรสันติติอาตาโคภควาภิขุอมันเตสิเยปุยนาพิขเวทัศสุโลกาทาตุสุเทวตาสันนิปติ ฐาก็ตังทัศนัยยะพิคุสังคัญจักเยปิเตพิกเวอเฮสุงอธิตามัทธนานัลฐนโตสมมาสมพุทธาเตสัมปิพระวันตานางเอตาปรมายวเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงสยธาปีไมหางเอตาวิเยปิเตพิกเวปวิสันติอนาคตะมัทธนานัะฐันโตสมมาสมพุทธาเตสัมปิพระวันตานางเอตาปรมายวเทวตาสันนิปฏิตาปวิสันติสยธาปีไมหางเอตาวนีอาจิกิตสามีพิกเวเทวคยานังนามนิกิตติสามีพิกเว เทวกยานางนามนีเทศิษามีพิกเวเทวกยานางนามนีตังสุรธา,าสาทุกังมานสิกโรธาภาสิษามิติเอวัมพันติ ขอเดชพิคูพระวันโตบุญสุธสุงพระวะเอตัดทัพวจาสีโลขมันดุกัสสมิยะถาปุมะตถาสิตาเยสิดาคิริขะปะลังตะหิตตาสมาหิตาปุทูสีหวสลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมานัสาพุทธาวิปัสสนมาวิลาพิโยปัญญสิเตยุตวาวะเนกาปิโรวัทเวตาโตอามริสถางสาวุเกสาสเนโรเตเทวกายาพิคันตาเตวิชานธาพิคโวเตจะอัตตาปมกะลุงสุตวาพุทธสสสสนังเตสัมปตุลหุยานังอมรุสานะ ทัศนังอภัยเกศดามัทคุงสหัสังอตตาฟัตลิงสังเอเกสหัสสังอภิษนะมัทสุงอภปยเกสตาอภปยเกนันด์มัทคุงทิศาสพังปุราหงตันจัดสพังอำปัญญายวะวัคคิตวานะจักคุมาตะโตอมิยิสถานสาวเกศัสเนโรเตเทวกยาพิกตาเตวิชัคธาภิกโวเยวหังคิริสามิทิวังหีอนุปปสโสสตาสหัสสังวิญขาภูมาปาปิโลวัฒวาอิเิมันโตยุติมันโตมโนมันโตยัสสินมปรมนาภิกามุมพิการนำสมิติวงศนาง ชัดสาสะเหมวัฏฏายขานาต่วันิโนอิฏิมันโตชุติมันโตมันโมันโตจะสัสสิโนมุธมนาภิกามุงปิกลังสมิติงวะนางสะตาคิลาติสาสะยขานาต่วันิโนอิฏิมันโตชุติมันโตนโมันโตจะสัสสิโนมุธมนาภิกามุงปิกลังสมิติงวะนางอิเจเตโสละสะสาสะยขานาต่วันิโนอิฏิมันโตชุติมันโต วนนันมันโตยัสสตสีโนมธรมนาปิกามุงภิกขังธ์สมิติงวะนางเวสามิตามาจัสตาณิขานะต่วันิโนยจิตมันโตชุดมันโตแล้ววนนั้น,น risque, วันโตยัสสตสีโนมธรมนาปิกามุงภิกขังธ์สมิติงวะนางคุมพิโรราชาราชไหกโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาเพิญโยนังสตาสะาดสังยักษนังปยุรปาสศรีคุมพิโรราชไหกโกสภะคัะสมิธิงวะนางปุริมัญจาที่สังราชาทตาละโถปัสสติคณะงคณังอธิปติมหาราชาจะเสสิโส พปราปิฏฐะพระโออิทนามามาภะายติมันโตชุตมันโตวันละมันโตยัสสิโนวรมนาพิกามุงมิกระังสมิติงวนางท้าคินันจ่าทิสังราชาวิรุณโหนตประสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปราปิฏฐะพระโออิทนามามาภะายติมันโตชุตมันโตวันละมันโตยัสสิโนมรมนาพิกามุงมิกระังสมิติงวนาง ประชีมัญจาทิสังราชาวิรุปรโขปัสสาสตินะครัดังอธิป,ปติมหาราชายัศส,สิโสปราปีตัสสะพระโวอ,อินทนามามาวะาระทิมันโตชิติมันโตว,นวันะวันโตยัศสิโนโ,โมระมานาภิกขามุงภิกขังสมิติงวนางอุตตะราจจทิสังราชากูเวโรตตาปัสสาสติยัขณังอธิปติมหาราชายัศสิโสปราปีตัสสะพระโวอินทนามามาวะายทิมันโตชิติมันโตว,นวันะวันโต เอสิโนมธรรมนาภิการมุมพิกานังสมเป็ิงวนางปุริมาทิสังทตาละโททักคีเนนะวิรุปโคปชีเวนะวิรุปโคกูเวโรอุตระังทิสังจตตารูเตมหาราชาสุมันตาจัตุโรทิสานทัตธรรมนาทังสุวรเนกาเปริบวัฒเวเตสังมายาวิโนตาสาอังกูปัญจานิกาฟุธามายาเุเนนถุเวเนนถุวิภูจวิภูโตสะจันทโนกมาเสถโถจากินนุมันฑุนิมันฑุจัปปนาโตโอปัมมโยจเตวัสสุโตจามาตริจิตตเสโนจขานุโภณะโรลชาชิโนสุโภ อาคูบัญจะสิโคเจวะติมพระดูสูริยวัสสาเอเตจันเยจะร,ราชาโนคันทภาสาราชุพิโมทมานาพิกามุมิกนังสม,มิติวนาง อาตาคูนาพัสสานาคาเวสาลาสาทชก拉รัมภลัสตราอาภูปยาคาสายาดิบิยามุนาทัตตะรัฐาจะอาภูนาคาเยสสิโนเฮราวโนมาอานาโคสุภะคาสมิติงวานังเอนะคราเชสะาสาระเตธิปาธิชาปะขวิสุทธะโคเวหายสาเดวนะมัจปตาติตาสุปนาอิติเตสนามังอภะยันตานาคาราชานมาสีสุปนาโตเขปมักกาศีพุทโศนาเวจายิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารนามขังสุพุทธัง ชิตาวัิราหัเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวัสวัสเสทเถท,ทิมันโตยสัสสิโนกละกัญชามาปิสมาอสุราธนาเวกสาเวปจิตติสุจิตาสุจิติจะปะหาวาโทนมมจีสา พระตันชาปริปุตนานังสเปเวโรชนามากาสนัยหิตวานพระดิงเสนางลาหุพัทามุปาขมุงสมโยธานีพระทันเตพิกุนังสมิเติงวะนางอโปจะเทวาปทวีตะเตโชวายโยตตางขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมโมจะยัสสาสะเมตตาครุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทเสเดทศกา,ายาสเปนะตะวน,นิโนอิทิมโตชุติมโตนัมโตยัสสิโนพรมนาภิกามุงพิขุนังสมิเติงวะนาง เวนทูจะเทวาสารีจะสมาเจตุเวยมาจะนสูปนิสาเทวาชนะมาคูบุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุยุมาคูบุรคิตานักขันักขตตานิปุรคิตวาคูมนาวลาอาคาวสุนังวสโวเสโทสโคปะคาปูรินเถโทเถเสเดทัสรากายาสุเพนะตาวนิโนอิทิวันโตชุติมันโตนัมันโตยัสสิโนปัฏมานาภิกามุงมีกนังสมิธิงวนัง อราคูาาสาบูเดวาวาเฉลมาคีติการิวะอรินทกาจะโรชาจะอุมาปุมานิปาสิโนโวโรนาสหธรรมาจะอัตตาจะอเนชกา,าสุริยะลุจิลาอารคูอารคูอคสุวันีสิโนเสเดเทสราคายาสเพนนาลัตตาวุนิโนโทิมันโตชุติมันโตวันมันโตเดสสิโนบรมนาอภิกามุมิกระนังสม,มิติงวะนา สมณามหาสมณามานุสามานุสุดตมาคีตาปุตติกาอาคูอาคูมโนปุตติกาอัตคูหายโยเทวาเยจุลหิตวาสิโนปารุคามหาปารุกาอาคูเทวาเยสสิโนทเสเดทศกายยสเพนนัตเตนิโน อิทิมันโตชุดิมันโตวันะวันโตยัสัสสิโนรัมมานาปิกามุงพิคนังสมิติงวะนางสุกากระดุมหาอาลุณาคูเวคณะสาสาห์โอดาตะไคหาปามุขาอาคูเทวาวิจารณาฟรามิตาหาลกชามิสกาจายสัสสิโนทันได้ยังอาคาปัจุโนโยทิสาอภิวัสติทัศเสเดทัศกายาสเพนะตัววินโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันะวันโตยัสัสสิโนวันะมานาปิกามุงพิคนังสมิติงวะนางเคมิยาตุสิทายาวากระทกาจายสัสสิโนธรรมปิฎกามะเสดาโชตินามาจายสวาณิมา นริโของอาหูอัาภูประนิมิตาแทสเสตทะสากายาสุเพนะต่าวนิโนอิที่มันโตชุดิมันโตวันละมันโตยัสสินโนมัทมันาปิกามุงปิกนังสัมิติหัวนาง พระเทเรซวนิกายาสเพนนะแต่วันนี้โนนามันวะเยนะขันชุงเยชนเยสาิสาสาปวุธาชติมะขีรังโอคตทินามะนาสวังตะเกโมคาตะรังนาคังจันังวะอัสิตาสิตังพระมาบรมวโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติงมะนางสาสพรามโุกนัามหาปรามาพิติติต อุปปัโนชุติมันโตพิสมะกโยจัตสัสโสทเสตาอิสราโคปเจกะวัสวติโนเตสันจมัชตุอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพออภิกันเตสินเตเตเวสปรามเกมารเสนาภิกามีปัสสะกนาสัมมาทิยังเอธาคนาธา พันธะถาวราเคนาพันธะมัทโวสมบัติอาปริวาวเรธามาวโวมุจิตาโคจินังอิติตถามหาเซโนกนัดเซนางอเปสยิปานินาตลอดมหาจฉฟลังกตวานะเปรวังยถาปาวุสโกเมโคทันเอนโตสเวจโคตถาโสปจุธาวติสังมุโตอสยังวเสทันจาสพังอภิญญาโวกิตวานะจักคุมาตตวามิจิตาสาวเกสาสเนรเตมารุเสนาภิกันตาเตวิชานธาภิกขุ เทเจตตาปรมกุลุงสุตวารพุทธศาสนาสรงวิตะอรคีปะกามุงเนสังโลมปิเอชยงสเปวิชิตาสังฆามาปิอัตตายาสัสสิโนโมันติสหพุทธิเหตุสาวคาเตเชเนฟราติโอปุโซจุลชัยปรครนโมเมพุทธเตชะสาวรัตนตยะธรรมิกาเตชะปะสิทธิปะสิทธวานังระยอบรัเมสุราสิทธิปมา จอินนาจะฉตุโลกาคัมพีรุลกาสมุทาปูตุงคังคาจะสภามาชยะประสิทธิผู้อนุเตชยะชยะทรณิทรณิอุตติอุตตินตินติชยะชยะท้าคนละตนละนิสัยนิรไยสายเสนะเมรุราชาผลนรชีชยะชยะคัมพีแลสงพีทาเขนนาคีปีศาจจุปตะกาลีชยะชยะทุนิมิตาอูโรคีชยะชยะสิงคีสุธารา นมมกชาชัยชยะวรลุนภูคาสตาชัยชยะจำพาทนาคขุลกคนตกชัยชยะขจฉคนนตุรง สุขาระพูชงสีหาพยาคติปาใชยชัยะวะรุณมุขไอยตาชิตตาชิตาใสนาลีปุนาสุธินาวดีชชยชัยะสุขาสุขาชีวีใชยชัยยะทรณีตรีสัตตาสุชยาใชยชัยยะทรณีสารตินสัตตาใชยชัยะมังกราอรัญญาภวเกใชยชัยะวรุณยิเกใชยชัยยะรักเสสุราุชเตชาใชยชัยยะพลเมนทัคนาใชยชัยยะใช้ชัยะอราชาธิราชสาชัยชัยยะ ปทวิงสพังใช้ชยะอรันดาปเจกับพุทธสาวังใช้ชยะชยะมเหสุรูฮาโรหาโรหาดินเทวาชยะชยะพรามาสุราโขชช้ชยะนาโควิรุโขวิรุปโขเจนทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยเจโคเวโรวัตุโนปิจะคีวายโยเจปาโยนโฮกุมาโรทะตะละตะโกอัฐาลสักมหาเทวาสิทธิตาภาสะอัตโยอิสิโนสาวกาสภานชยะรามโมพู้อนุเตชยะธรรมโอจุตังโฆ จะทสปาโลจะเชยกลางเอเดนะชยเตชนะชยะโสโสธีพุทธเตชเอเดนะพุทธเตชนะ โอโหเตชยมังคลังชยโยปีพุทธสาปริมตโตเอียงมรุสัจปาบิมตโตะปราชโยโุโคเสียมบุริมนเตปรมุิตาชยตธาธมคณาเมสิโนชยโยปีพุทธสาปริมตโตเอียงมารุสัจปาบิมัตโตะปราชิโยโอโคเซียมบุริมเตย์ปมุริตาชายยะตาเทวคณาเมสิโนชยโยปีพุทธสาปริมตโตเอียง มาราัจชปาบิมโตปราชโยอุโคฟยมบริมันเตปมุนิตาชยตตาสุปนาคนาเมสิสโนยิยโยปีพุทธสาบิมโตอัยังมาราัจชปาบิมโตปราชโยอุโคฟยมบริมนเตปมุนิตาชยตะตานาคคนาเมสิสโน ชายโยปีพุทธศักราสศิมโตอายังมรสัจจปาบิมีมตัตโตปราชยอยออโยโอโปสยมุนิมันเดยป์ปโมนิตาชัยเจตตาสปรมัคคนาเมติโนอชัย,ยันโตภริยามุเรศกรยานังนันิวัฒโนยวังตะว,วังวิชโยหิชยักษชยามังคะเลอปราชิตาปัลังเกสีเสประวิปโปาคะเลอภิเสเกสัมภพุทธนางอัคป,ปรโตปโมติติสุนักตังสุสสมังคลังสุบาปารังโหติตังสุภโนสุโมตโตจัสุย,ยิถังธรรมาจาริสุปตะขินังกายะกามังวจายะกามังปตะขินังปตะขินังมโนกามังปณีตีเตปตะขินา คินานนี้ขตวานาละปันตะเถพระกินเถเถอาตาราสุกิตาวิรุธาพุทธศาเสนโรคาสุกิตาโอมาธาสหัสเพหิยานดิพิสุนันตุโพนโตเยเทวะสมิงธานีอธิกตาธิกายุกาสตาหุนโตสุกิตาหุนโตสัพพตาระขันโตสัพพะสัตนาระขันโตชินาสามสนายากาจีปัธนาเตสังสเปปุเรนโตมโนตถายุตตะกาเลปวสันตุวสังวัสาพระราหกาโรคาจุปตะวา เตสังนิวาเรนโตจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันโตยะถาวราหังเชตบุตรโทธรรมานิยามสัสสตังเอวาเม่ฝรังเอกังสมิยังปะควาสาวัติยังวิหรา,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 ร,าตรติเชตะวเนอนาคะปิงทิกะสะอระเเมตตะละโขปะควาพิขูอันเตสิพิขวติพัทันเตติเปพิขูพะร,ร,ระโคนโตเบตโสสุงปะควาเอตตะทวจัก อุปาทาวาพิกเวจถานคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาาทตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสเปสังฆราอนิจจติตังกาโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชยิตวาอภิสัมเ თ ตวาอจิกติเตเสติปัญญาเปติปัญทาเปติวิวัลติวิภชติอุดานีกอรณติสเปสังฆราอนิจจติ อุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏาวสาธาตุธรรมตทิตตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราทุคติตังกระาคตัวอภิสมุชติอภิสมีติอภิสมุชิตวาอภิสมเตวาอจิกติเทเสติปัญญาเตปัญธาเตวิวิวรติวิภัชติอุตานีกรรณติสเปสังขาราทุคติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏาวสาธาตุธรรมตทิตตาธรรมนิยามตาสเปธรมาอนัตตาติตังกระาคตัวอภิสมพุชติอภิสมี เมติอภิสัมพชิโตวาพิสมโตวาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวรติวิภาชติอุดานีกโรติสเปธรรมะอนัตติอธรรมวจาะพระขวานตธรมนาเตวิกูพระวคนโตภาสิตาอภินันทุนติแปลบทสวดพระเทกวลตตาคาถา อธ,ธิตังนานะวะคัมเยะนันปติกังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรตานพิถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรประวงสืบถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถัดตีตามบะฮีนันตังอปัตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล้าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตาตาตาวิปัสติอสังหีรังสากุปางตังวิทามนณูพระูเฮเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้น เฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอแงคลอนแกงเขาปนบั๊บปนอาคารเช่นในใั้นไว้อาเชวะกิจมาดปังโกชญามรุณนางสุเวความเปลี่ยนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะ่นหินสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการปฏิเ,นาาเยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสานามากก็ไม่มีสมหรับเราเอ <c oughs> วังวิหาริมาตาพิงอโหระตังมัณฑนิตังต,งตงังเวพระเทขัตโตติสันตอจิกเตมุนีุ้นีผู้สงบย่อมเขาเรียกผู้มีความเปลี่ยนอยู่เช่นนั้นไม่เกคร้าทั้งวัน กลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้พิวแม้เพีพยงเวลาดีเดียวก็น่าชมก้าบทสสวนธรรมะสังเวชประเจเวรครนะสะเพสังคราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแรงรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เดียงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสะเพสังคราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแรงรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกชนญากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สเปธธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแล้วไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตวของเราอทุวังชีวิตทางชีวิตของไม่ยังง่งยืนตุวังมรณะความตายเป็นของยังง่งยืนอว่าสั่งไม่อยอมมริตปางเราจะบืองดาเป็นแท้มาด้านนะาปะริโยสานังเมชีวิตทาง,ช,งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตทางเมอันนี้จะทังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนี้จะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะโคนีิถึงเว ไอยังกายโยจยูนามร่งกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปดาวิญญานโนขันปัดสจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสร็จแล้วอธิเสษสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลงังอีวะประดุดังว่าท่านาทานอนถถไม้ได้่อนเฟิร์นนี้รถถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาว่าถังสังขารายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทะวะยธรรมมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานนิยุนติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสโุโขความเข้าไปสงบรับสังขารทั้งหลายเป็นสูงยิ่งสเพสตามัตันติจัดสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจากมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายถ้าเทวหังมริสามิเรา,าก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนณะที่เมีเอถาสังเวยโยความสงัยในความนายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบบทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุรังกันมังสเปเหตุปฏิเหตุกตังบุญังโนะนุโมทันโตสันโตโพนโตเยเทวะสเมิงทานะอธิกาธิการจุคาสตาหนโตสิกิรังหนโตทุกขาโพนยโตมาตาปิตาสกิรังหนโตทุกขาโพนยโตสเปย์ยิการิกิรังหนโตทุกขาโพนยโตสเปย์ยิการิกิรังหนโตทุกขาโพนยโตสเปยปิสาสเปยขาสเปยเบตหาสกิรังหนโตทุกขาโพนยโตสเปยอาจาริ ยุปัชย์ยะสุกิตาหุนตุทุกขาปุญญาตุสเพนะกะดังสุกิตาหุนตุทุกขาปุญญาตุสเพเทวานสุกิตาหุนตุทุกขาปุญญาตุสเพสามัตินังสมิชนตุโวสิบเอ็บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสโตอาคันติมัยยะอิติปะขวานนโมโพธิสตโออาคันติมัยยะอิติปะขวานนโมโพธิสโตอาคันติมัยยะอิติปะขวานสิบสองปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูปคะเล โพธิีกเลต่หิงต่หิงตาธรรมะธานีนะพุรันโตปูชิตาโสถิงกิดลงในท้าวิหารธรรมะเตเลเตลาจะมัตยานอวคาจะพิคโวสรมิกาธนาปฏิอุปันสกาขมาจะเตสานิขมาจะอิสระสัมบานนปูตาวิกดาพุอันตเตชลาพุชายเยปิจันทัศสัมพมาสังเสริฐชาตาอันโวปาติกานิยานิกังธรรมะวังปัจเจตปฏิจเตสัมเพปีทุกขาษาเกะโลงถูสังขยงทาจุฟิจิรังแสดังธรรมโอธรรมะธรรมะเทวราจชปุกละสังโฆโหนตุกสมะโควะอัตยัตะจหิตายะอัม ธรมเม่แล้ันตุสัตธรโมสัมเปยปิธมัมมะชาริโนพุทฒิสัมมาปุรยมาธรรมเมอริเจปเปติเตปัสานาขอนตุสัเพยปิปาลิโนพุทธศาสนีธรมรมาขาลังพระเวชันตักาเลเรโวปวัสสตุอุทิปาวยาสตนะสมิถังเนนตุเมธนิงมาดาปิตาจัตตระชังนิชังนักขันติพุทธรรังเอวังธรรมเมนะราชานโนปชังนักขันตุสัพพนา สิบสามเทวดาอุโยชนะกฐาลุคบดาเจนิทุกขารพปดาเจนิพยาโสกบดาเจนิโสกาขนตุสเปปิปานิโนเอตาวตาจามีสัมปทางบุญญาสัมปทางสเปเทวานุโมทันตุสัมปะสัมปติสิทธิยาทานังและทันตุสัตยาสีรังและทันตุสัพปทาภาวนาพิรตาขนตุก็ฉันตุเทวดากาตาสิบสี่ สมบัตัมงคานตองจุตุสปังสมาัตกลางละการดุสาปเทวตาสมบัมปตานุภาเวนะสวดติของตัวนานตารางขงจุตุสปังสมบัตกลังละการดุสาปเทวตาสมัมิธรรมานุภาเวนะสติตันิ้พนตรง สเปพุทาพระประดาปเจคานันจะยังพลังอรหันตานจะเทชนะและขังบตามิสสะปัสโซสเจรยพุทธาพระประดาปเจคานันจะยังาลังอลันตานันจะเชนะและขังบดมิสสปัสสเปพุทาพระปดาปเจคานันจะยังาลังอลหันตานันจะเทชนะและขังบดมิสปัสโสสเปยพุทาพระปดาปเจคานันจะยังพลังอลหันตานันจะเชนะและขังบามิสปัสโซสเปพุทาพระปดาปเจคานันจะยังาลังอลันตานันจะเท เจตนาละขังมีมสสะปะโสสัเพพุทธาบรัพตาปเจคานันจะยังบังละอัลันตานันจะเจตนาละขังมณีมสโสสัเพพุทธาบรัพตาปเจคานันจะยังบังอัลลันตานันจะเจตนาละขังมมีสโสสัเพพุทธาบรัพตาปเจคานันจะยังบังละอัลันตานันจะเจนาละขังมมิสะปโสสัเพพุทธาบรัพตาปเจคานันจะยังบังละอัลันตานันจะเจนาละขังมมีสโส วยอำน,นาจแห่งมงลคุสนี้ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธวันนี้ข้าพเจ้านอน้อมงก้าบอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าฟริกิจพระมราชินีนาถพระรมลร,ราชชนีบัณปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรค์าลายขออนสงส์แห่งมุญกุลนี้จงเป็นสภาพศสริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งแกรปลอดภัยจากทุกโศกรกภัยอันตรายทั้งวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้า มีสัมมาทิฏฐิทั้งมา่มงในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพทเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายดดีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์งมอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยบุญานุภาพเทวานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสมคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาลุการานทเทอญชา